สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในรายการ Talk about Kids นะคะ รายการที่จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กวัย kids ค่ะ
และทุกวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ครับเจอกับเราทั้ง3คนพี่แมนพี่อ่อนและพี่สมาร์ท
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนณดรุณค่ะ
ครับผมเราจะมาตามติดภารกิจนะฮะของเจ้าตัวน้อยใน Kids Mission กันครับเราจะไปดูนะฮะน้องๆเขาจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหงื่อครับนอกจากนั้นแล้วนะฮะยังมี insect เกี่ยวกับเรื่องของแมลงมาฝากกันด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ และช่วงที่ 3 ของรายการนะคะเจอกับพี่ออนและก็พี่สมาร์ทนะคะกับเกมอะไรอยู่ในกล่องนั่นเองค่ะ เพื่อทำการทดสอบประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะชิงทุนการศึกษาถึง 5,000 บาทกับโอวัลตินสมาร์ทดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
ตอนนี้นะครับถึงเวลาของภารกิจแรกของเราแล้วนะฮะในช่วง Kids Mission
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
เรามาเริ่มกันที่ภารกิจแรกในช่วง Kids Mission นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเห็นน้องๆเนี่ยเขาไปวิ่งออกกำลังกายกันมาครับโหแต่ละคนนะฮะเหงื่อออกเยอะมากครับเพราะวันนี้นะฮะน้องๆเขามีโปรเจกต์การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหงื่อมาฝากกันครับจะสนุกสนานแค่ไหนและได้ความรู้ขนาดไหนเนี่ยนะครับผมว่าเราตามเข้าไปดูด้านในเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้นะครับพี่แมนจะมาขอเรียนด้วยคนได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ละฮะดีเลยนะครับคุณครูครับเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องๆเขาไปวิ่งกันมาเรียบร้อยแล้วเหรอฮะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพราะว่าจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเหงื่อกัน
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูเริ่มเลยดีกว่าครับ
เมื่อกี้เด็กๆนั่งลงก่อนค่ะลูกนั่งลงค่ะเมื่อกี้เด็กๆไปทำอะไรมาคะ ไปอะไรมาคะเมื่อกี้ วิ่ง แล้วอากาศเป็นไงคะ ร้อน ตอนนี้รู้สึกยังไงคะลูก เย็นนิดๆ แล้วเด็กๆไหนดูเหงื่อของตัวเองสิคะ ออกส่วน ขึ้นมาแล้ว มีใครเหงื่อออกบ้างคะ ยกมือขึ้นลูก
เออมีเหงื่อออกบ้างไหนครับ เหงื่อออกไหมครับ
เหงื่อออก
เหงื่อออกโอ้โห
ไหนเหงื่อออกส่วนไหนของร่างกายบ้างคะ
ตรงไหนบ้าง รูขุมขนครับน้องตอบที่รูขุมขนครับ
รูขุมขน ตรงไหนอีกลูก
คอ
คอ
มีไหนอีกครับ
ผม
ผมเปียกเลย <laughs> ตรงนี้เหรอครับ
ที่ตัวด้วย
ที่ตัวด้วย หน้าผากด้วยครับ
หน้าผากเหงื่อของเด็กๆไหลออกมาจากร่างกายเป็นรูปอะไรลูก รูปฝน รูปอะไรคะ
เป็นรูปคน
รูปฝน ไหนเด็กๆดูแขนตัวเองสิคะ ยังมีเหงื่ออยู่ไหมคะ มีไหมคะ เหงื่อของเด็กๆมีสีอะไรลูก สีขาว
สีขาว
สีอะไรคะ สีฟ้า
สีฟ้า
ชมพู สีแดงด้วย สีเขียว ทำไมทุกคนไม่เหมือนกันล่ะคะทำไมเหงื่อถึงออกมาไม่เหมือนกันล่ะลูกทำไมสีไม่เหมือนกันเลย
เออนั่นสิครับ
เหงื่อสีขาวหมดเลย
อืม
ไหนใครมีเหงื่อสีอื่นอีกคะ แล้วเหงื่อมีรสชาติยังไงลูก
เยอะสิ
เด็กๆเคยชิม เด็กๆเคยชิมเหงื่อตัวเองไหมคะ รสชาติเป็นยังไงคะ
อ่า
เค็ม มีรสอื่นอีกไหมลูก รสอะไรคะ
รสเชอรี่
ทำไมถึงมีรสเชอร์รี่ล่ะลูก ทำไมเหงื่อถึงออกมาเป็นรสเชอร์รี่ล่ะคะ เพราะอะไรลูก
เพราะว่ากินอะไรนะครับ
รสส้ม
เพราะ ว่ากินสตรอเบอรี่เข้าไปครับ
เพราะว่ากินสตรอเบอรี่เข้าไป มีรสมะนาวด้วย
โอ้โห
โอ้ช็อกโกแลตทำไมถึงมีรสช็อกโกแลตล่ะลูกทำไมเหงื่อถึงออกมาเป็นรสช็อกโกแลตคะ เพราะกินรสช็อกโกแลตเหงื่อเลยออกมาเป็นรสช็อกโกแลต
เพราะกินรสช็อกโกแลต ครับ
ตอนนี้เด็กๆรู้สึกยังไงคะ
<laughs>
ร้อนร้อนมากไหมลูก
เพราะว่าเราทำไมครับ
ทำไมคะ
ไม่ ไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมใช่
เพราะอะไรถึงไม่เปิดล่ะทำไมครูยุถึงไม่เปิดให้เด็กๆคะ ให้ลองชิมเหงื่อ
ให้ลองชิมเหงื่อครับ
ครูยุจะให้เด็กๆเหงื่อออกไหนเด็กๆลองจับหน้าตัวเองดูสิลูก ว่าเหงื่อหายหรือยังเหงื่อหายไปหรือยัง หายหรือยังคะยังไม่หายเลย อ๋อเหงื่อหนูยังไม่ออกเลย <laughs> ตอนนี้เด็กๆหายร้อนหรือยังคะ หายร้อนหรือยังคะ หายแล้วครูยุจะมีรูปของเราวาดรูปหน้าเราไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็เหงื่อออกมาจากหน้าเราใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ครูยุจะให้เด็กๆวาดเหงื่อออกมาจากร่างกายของตัวเรา นี่เป็นร่างกายนี่เป็นร่างกายของเราเดี๋ยวครูยุจะให้เด็กๆคนละ1แผ่นเขียนชื่อตัวเองไว้ด้านหลัง และด้านหน้าหยิบดินสอมาวาดเหงื่อของตัวเองว่าเหงื่อไหลมาส่วนไหนของร่างกายบ้างเหงื่อไหลมากที่สุดคือส่วนไหน คะ ไม่ต้องวาดค่ะมีอยู่แล้วลูก วาดเป็นเหงื่ออย่างเดียวค่ะลูก
น้องแต่ละคนนะครับผมก็มีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับเหงื่อที่แตกต่างกันออกไปนะครับตอนนี้นะฮะหลังจากที่น้องๆเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเหงื่อไปแล้วถึงเวลาแล้วครับที่เขาจะมาวาดรูปเหงื่อที่ออกจากร่างกายเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเหงื่อของแต่ละคนนะครับจะออกมาจากส่วนไหนกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ และตอนนี้นะครับแมนก็อยู่กับน้องที่กำลังจะวาดภาพอยู่นะครับถามหน่อยดีกว่านะครับว่าชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ม่อนครับ
น้องม่อนครับตอนนี้น้องม่อนกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ไหนขอดูหน่อย นี่คือใบงานของน้องม่อนนั่นเองใช่ไหมครับ น้องม่อนครับรู้หรือเปล่าว่าเหงื่อเนี่ยออกจากตรงไหนของน้องม่อนมากที่สุด เขาเรียกว่า ตรงไหนครับ
จักรแลครับ
อะไรนะ
จักรแลครับ
น้องม่อนบอกว่าจักกะแล้ครับ <laughs> แล้วออกมาจากส่วนไหนอีกครับนอกจากจักกะแล้ แขนมีไหม
มี
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ออกเยอะสุดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องคนอื่นมาดีกว่านะครับว่าส่วนไหนออกเยอะสุดครับ และตอนนี้นะครับพี่แมนก็อยู่กับน้องลิลลี่ครับโอ้โหเหงื่อออกเยอะมากนะครับผมเปียกหมดเลยนะฮะเหงื่อยังออกอยู่ไหม เย็นขึ้นไหมครับ เย็นขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้นะฮะเราเปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมแล้วนะครับไหนครับใบงานของน้องลิลลี่เสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วดูให้เพื่อนๆดูหน่อยครับนี่ เหงื่อออกจากส่วนไหนบ้างครับไหนบอกหน่อยสิ
แขน
แขนแล้วเนี่ย
ขา
ออกทั้งแขนทั้งขาแล้วก็ลำตัวเลยใช่ไหมครับและเหงื่อของน้องลิลลี่เนี่ยมีรูปลักษณะเป็นยังไงครับ
น้ำฝน
เหมือนน้ำฝนเป็นหยดน้ำใช่ไหมนี่แบบนี้นั่นเองดูใกล้ๆเลยครับ น้องอะไรเอ่ย
น้องเทล
น้องเทโอน้องเทโอครับผม <laughs> เทโอครับเหงื่อน้องเทโอทำไมถึงเป็นเส้นๆแบบนี้ครับ เห็นที่ไหนมาเห็นที่ไหนมา
เห็นที่
เห็นที่
เห็นที่ ที่
อืม <laughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นที่ไหนครับที่ตัวเอง
ที่
ที่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เห็นที่ไหนไม่รู้ครับแต่ว่าเหงื่อของผมเป็นแบบนี้ น้องมินมินนะครับตอนนี้กำลังวาดรูปอะไรอยู่
เหงื่อ
เหงื่อน้องมินมินทำไมใหญ่ที่สุดในห้องเลยล่ะครับนี่ โอ้โห อันนี้เรียกว่ารูปทรงอะไรครับ
รูปทรงวงกลม
เหงื่อ รูปทรงวงกลม
วินเหงื่อสีส้ม
ทำไมต้องเป็นเหงื่อสีส้มอ่ะ
คือวินกินส้มเยอะ
กินส้มเยอะ แล้วส้มนี่มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์ยังไง
มีต่อจากร่างกายเราให้สุขภาพดีด้วย
สุขภาพดีด้วยเหรอเพราะเราต้องทานอะไรเยอะ
เราต้องทานผลไม้เยอะๆ
ๆผลไม้เยอะๆครับโอเคครับ น้องๆนะครับผมสามารถปฏิบัติภารกิจแรกไปได้สำเร็จนะครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับครูยุดีกว่านะครับคุณครูที่ดูแลโปรเจกต์ในเรื่องของเหงื่อนั่นเองนะครับคุณครูยุครับผมขอถามเลยดีกว่านะครับว่าที่มาที่ไปครับทำไมเราถึงเอาเรื่องนี้เนี่ยมาให้เด็กได้เรียนรู้กันครับคุณครูครับ
ค่ะก็เทอมนี้จะเป็นโปรเจกต์เรื่องเหงื่อค่ะโรงเรียนเราจะมีโปรเจกต์ทุกปีอะค่ะแต่ปีนี้เจาะจงเรื่องอากาศ
ครับ เรื่องอากาศ
และค่ะถามเด็กๆว่าอากาศเป็นยังไงบ้างอากาศเมืองไทยเป็นยังไงบ้างเด็กๆก็จะพูดเรื่องว่าอากาศร้อนมีเหงื่อก็เลยถามเด็กๆว่าเรื่องเหงื่อก็จะให้เด็กๆแสดงความคิดออกมาค่ะว่าเหงื่อออกมาเป็นยังไงมีประโยชน์ไหม
ครับ ครับ ครับ
จะถามเด็กและให้เด็กตอบมาเป็นความคิดของตัวเองเราจะไม่บอกเด็กว่าถูกหรือผิดคำที่เด็กตอบออกมาเนี่ยค่ะคำตอบที่เด็กตอบเราจะไม่บอกเด็กค่ะจะให้เด็กคิดเองให้รู้จักสังเกตค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ ครับ ก็คือว่าโปรเจกต์นี้นะครับมีที่มาที่ไปนะฮะจากที่โรงเรียนณดรุณเนี่ยจะมีโปรเจกต์ทุกปีอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งปีนี้นะครับเราวางไว้ที่เรื่องของอากาศ
ค่ะ
แล้วก็เหงื่อเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของอากาศ
ค่ะ
แล้วก็คือเด็กเขาอยากเรียนรู้กันเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ที่เด็กจะได้รับนะครับที่เราวางไว้เขาจะได้รับอะไรบ้างครับคุณครูครับ
เด็กเขาก็จะรู้จักคิดแล้วก็วิเคราะห์อะค่ะว่าเหงื่อมาจากไหนเหงื่อมีรสชาติยังไงเขาจะรู้อะค่ะ
ครับ อืม ครับ แล้วคือจะเป็นประโยชน์กับเขายังไงครับ
เขาก็จะรู้จักสังเกตอะค่ะว่าร่างกายเขาเป็นยังไงเหงื่อของเพื่อนออกเท่ากันไหมผู้ใหญ่กับเด็กออกเท่ากันไหมเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนกับที่ตอนที่เขาตอบเรามานะครับและที่เอาแล้วเราต้องให้เขามาวาดรูปนี่คือได้ประโยชน์ยังไงครับคุณครูครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ให้เด็กๆรู้จักสังเกตอะค่ะว่าเหงื่อของเด็กๆออกมาเป็นรูปทรงแบบไหน
รูปทรงแบบไหนและต้องสามารถฝึกในการวาดรูปว่าการระบายสีหรือว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กได้ไหมครับคุณครูครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ๋อคือทำได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยค่ะ
แล้วก็คุณครูครับเรื่องเหงื่อเนี่ยเราวางไว้ระยะเวลานานแค่ไหนฮะก็คืออย่างอากาศใน1 ปี หรือว่า1 เทอมครับอากาศ 1เทอมแล้วเหงื่อเนี่ยจะเป็นประมาณกี่สัปดาห์ครับที่เราวาง
เทอม หนึ่งเทอมค่ะ ค่ะ เหงื่อเราก็จะคุยเรื่องอากาศแล้วก็มาเหงื่อก็แล้วแต่ว่าเด็กๆถ้าถึงเด็กๆเด็กๆตอบจนสุดท้ายเด็กๆจะไม่มีคำตอบแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นเราจะคลายร้อนยังไงทำยังไงให้หายร้อนเหงื่อจะทำยังไงวิธีคลายร้อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะคุยเรื่องแป้ง เด็กเขาก็จะตอบมาว่าแป้งทาแป้งแล้วก็อากาศจะ
เย็นขึ้น
เย็นขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะประดิษฐ์ขึ้นมาสิ่งของขึ้นมาว่า
อ๋อ
จะคลายร้อนได้ด้วยวิธีไหนอาจจะทำพัดขึ้นมาหรือจะหยิบสิ่งของอะไรที่เป็นกระดาษแล้วก็ขึ้นมาพัดคลายร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือต่อเนื่องจากเหงื่อพอเหงื่อปุ๊บร้อนรู้สึกไม่สบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะคุยกันเรื่องของแป้งเรื่องของวิธีการคลายร้อนต่อไป
ค่ะ
นะครับแล้วหลังจากโปรเจกต์เรื่องเหงื่อเนี่ยเราวางเรื่องอะไรต่อไว้ไหมครับเราได้วาง
ก็จะเป็นยังไม่ได้วางค่ะก็จะเป็นของเทอมสองเทอมสองก็จะเป็นโปรเจกต์เรื่องอื่นอีกอะค่ะ
ยังไม่ได้วาง เรื่องอะไรครับเราได้คิดไว้หรือยังครับ
ยังไม่ได้คิดค่ะ
อ๋อยังไม่ได้วางไว้แต่ว่าเดี๋ยวจะจบเทอมหนึ่งก็คือในเรื่องของอากาศแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเด็กเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือทุกคนสามารถ
สามารถรู้สังเกตตัวเองได้ค่ะว่าเหงื่อออกเป็นแบบไหนรูปทรงยังไงค่ะ
ครับผมน้องๆสนุกสนานมากเลยวันนี้ทุกคนน่ารักมากด้วยนะครับแล้วทุกคนรู้ด้วยนะครับว่าออกมาจากรูขุมขน
สนุกค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กอายุแค่นี้เองนะครับแค่
เราจะไม่ตอบเด็กเราจะไม่บอกเด็กเลยค่ะว่าเหงื่อมาจากไหนรูปทรงลักษณะเป็นยังไงเด็กเขาจะค้นคว้าหาเองค่ะใช่ค่ะ
เขารู้เองเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายนะครับอยากให้คุณครูยุนะครับฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้นะครับที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือว่าอยู่บนตัวเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะเด็กๆสามารถเรียนรู้ร่างกายของตัวเองได้ด้วยตัวเองนะคะคุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมอะค่ะว่าให้เด็กรู้จักสังเกตร่างกายของตัวเองว่าเป็นยังไงค่ะ
และนี่นะครับก็คือความรู้นะครับและความสนุกสนานนะจากคุณครูนะฮะเจ้าของโปรเจกต์ในเรื่องของเหงื่อนั่นเองนะครับคุณครูยุครับขอบคุณมากๆเลยคร
สวัสัดีค่ะ
บ พักสักครู่นึงก่อนดีกว่านะครับช่วงหน้านะน้องๆเขาต้องมาปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งภารกิจจะเป็นอะไรนั้นห้ามพลาดครับ
Mama duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. 1, 2, 3, 4. Oh no!
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง